ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ วันนี้จะพามากระชับหัวไหล่หน้าอกนะคะ ผู้หญิงหลาย ๆ คนที่หุ่นไม่ฟิตไม่ firm นะคะ ให้เรามาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ว่าแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ยังอยู่กับน้องฝ้ายนะคะนางงามของเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าให้เราขยับเข่าออกไปไกลๆ วางมือนะคะ ให้กว้างออกไปเลย เพราะว่าถ้าเราวางแคบบางคนอาจจะไม่ไหว ท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกว้างออกไปนอกแมทเลยค่ะ ใช่ เราจะบริหารในส่วนของอกนะคะ ถ้าวางมือกว้าง จากนั้นค่ะ ค่อยๆเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วลดหน้าอกลง อย่าให้ก้นโด่ง จากนั้นปักเท้าและดึงลำตัวขึ้น เกร็งหน้าท้อง เอาก้นลงมานิดนึงค่ะ น้องฝ้าย อ่า จากนั้นค่ะ วางเข่า push up เอาอกลง จากนั้นปักเท้า ดึงลำตัวขึ้น ขอแค่สิบครั้งเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมทำตามไปด้วยกันเลยค่ะ ดึงลำตัวขึ้น เกร็งหน้าท้อง วางเข่าลง ไม่ให้ก้นโด่งนะคะ ห้าครั้งค่ะ ท่านี้จะช่วยบริหารในส่วนของหน้าอก วางเข่า ลดอกลงมาเยี่ยมค่ะ ยกขาลอย เข่าลอย เสร็จแล้วค่ะ น้องฝ้ายคะ สู้นะ
สู้มากค่ะ
วางเข่า พุชขึ้นมาแปดค่ะ เก้า ขออีกหนึ่งค่ะ ฮึบ เมื่อครบแล้ว ขึ้นมาลอยก่อน เยี่ยมมาก วางเข่า จากนั้น <coughs> ค่อยๆเดินมือกลับค่ะ นั่ง ทับนะคะ ส่วนของส้นเท้า ยืดแขนไปไกลๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ จากนั้นค่ะ สอดแขนข้างขวานะคะ เข้าไปได้ใต้ ส่วนของรักแร้ของเรานะคะ แล้วตามองเพดานขึ้นไปวางศีรษะค่ะ สาม สอง และหนึ่งเปลี่ยนข้างค่ะ ลอดใต้หว่างแขนไปเลยนะคะ แล้วตามองเพดาน ยืดค่ะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ เซตที่สองไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ท่านผู้ชมตามมาเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วางมือกว้างนะคะ แล้ว push up เกร็งหน้าท้องนะคะ ดึงเข่าไปไกลๆ ก้นไม่โด่ง แล้วลดหน้าอกลงมา push up ขึ้นมานับหนึ่งยกขาลอย วางเข่าฮึบสองเร็วขึ้นนิดหนึ่งยกเพิ่มความเร็ว ลงมาสามยกขึ้นเข่าลอย เก่งมากสี่เยี่ยมค่ะท่านผู้ชมตามมาติดๆเร็ว
ห้า
อ่านับเลยนับเลยไฟนับเลย
อ่ะหก
เออมา วางเข่า
เจ็ด
เยี่ยมมากเก่งหน้าท้องไว้
แปด
หน้าอกแข็งแรง firm กระชับเก้า อีกนิดหนึ่งสิบเยี่ยมยกขาลอยฮึบเยี่ยมค่ะ นั่งทับส้นเท้ายืดแขนออกไปไกลๆหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ แขนขวานะคะ ลอดเข้าไปนะคะในส่วนใต้หว่างแขนข้างซ้าย แล้ววางศีรษะลงตามองเพดาน สองและหนึ่งทำสลับค่ะเปลี่ยนข้าง ยืดแขนของเราหน่อยเมื่อกี้นะคะใช้แรงในการ push up สาม สองและหนึ่ง จากนั้นค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะออกกำลังกายนะคะมีรูปร่างที่ firm กระชับนะคะติดตามรายการ Morning Fit with Zara ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงยี่สิบห้าถึงหกโมงสามสิบนาทีเรามาสวยและหุ่นดีไปด้วยกันกับครูซาร่าค่ะ